คือหลักการเนี่ยบางคนบอกว่าให้นับเส้นผมที่มันร่วงในแต่ละวันว่ามันเกิน100เส้นหรือเปล่า แต่ว่าในคนที่สระผมจริงๆเนี่ยบางทีไม่ได้นับหรอก แต่ว่ามันมีทฤษฎีหนึ่งที่บอกว่าเวลาสระผมเนี่ยเราจะพบผมร่วงได้มากกว่า เพราะว่า เราจะสังเกตได้ง่าย เพราะว่าตอนที่เราสระผมเนี่ยบางทีเราจะเจอได้ประมาณสักเกือบ200เส้นก็มีนะครับ นี้ ทำยังไงหนึ่งก็คือว่าดูว่ามวลผมของเราเนี่ยมันลดลงไหม เช่นถ้าเป็นผู้หญิงผมยาวรวบแล้วรู้สึกว่าผมที่เรารวบเคยเป็นหางม้าเนี่ย มันเล็กลง 2 ก็คือเราจะดูว่าผมที่เราเคยมีอยู่เนี่ยมันรู้สึกว่ามันบางลงนะครับ 3 ถ้าร่วงแล้วมันมีการร่วงเป็นหย่อมๆนะครับเป็นกระจุกนะครับ 4 เวลาที่เราดึงผมหรือว่าถอนผมตัวเองแล้วมันติดมือมาตลอดนั่นคือความผิดปกตินะครับงั้นถ้าเกิดเราเจอเหตุการณ์แบบนี้สิ่งที่สำคัญก็คือว่าลองไปให้คุณหมอดูนิดนึงก่อน ว่าบริเวณหนังศีรษะของเรามีปัญหาผิดปกติไหมนะครับบางทีคุณหมอใช้กล้องส่องก็จะบอกได้ละว่าโอเคตรงนี้มันมีอะไรผิดปกติบ้าง นะครับ